สวัสดีครับเพื่อนๆนะครับผมมาสำหรับในคลิปนี้นะครับเพื่อนๆเนาะเฮาก็สิมาสรุปลาวให้เพื่อนๆนะครับเนาะสำหรับลาวของเฮานะครับเนาะที่จับให้เพื่อนไปก็คือเป็นคู่ชุดนะครับผมในชุดนี้นะครับชุดเก่าชุดเดิมนะครับเนาะอันนี้นะครับเพราะว่าชุด ที่เฮาใส่มาก่อนนั่นนะครับนะในก่อนหน้านี้เฮาก็ใส่สูตรนี้นะครับไม่เปลี่ยนแปลงเลยนะครับเนาะแล้วก็เข้าต่อเนื่องมานะครับถ้าในงวดที่ผ่านมานั่นแต่งวดก่อนหน้านี้ก็คือถ้าเขาบอกสูตรที่3มาใส่ก็จะเข้าเป็นงวดที่2ในงวดที่ผ่านมานี่เนาะนะครับผมเอางวดนี้ก็ถือว่าเป็นงวดแรกเลยนะครับเนาะในงวดที่ผ่านมานี่ก็ถือว่าเป็นงวดแรกนะครับ นี่ครับสูตรเก่าสูตรเดิมของเรานะครับเนาะก็เดินต่อเนื่องมาอีกแล้วนะครับเนาะนี่ครับไปเข้าไปที่86นะครับ ตัวที่เราแต้มสีนี่ไปที่86นะครับสำหรับในงวดนี้นะครับ ตัวเด่นของเรานะครับจับออกมาทั้งหมด26คู่นะครับ26คู่ตัวที่วงสีแดงนะครับ แล้ววันที่นี้นะครับเนาะในต่อไปเฮาสีมา แต้มสีนะครับเนาะแต้มสีโดยการที่เฮาสีไปที่เลขเด่นนะครับทั้งหมด ไปที่4สูตรนะครับเนาะไปที่สูตรที่1 2 3 4นะครับ ไปที่สูตรที่1และ2นะครับเนาะสูตรที่1และ2สูตรนี้ก็เดินมานะครับเนาะยาวเดินยาวมาแล้วนะครับเฮาใส่มาโดดในสูตรที่1และ2แต่ว่าสูตรที่เดินดีมากๆก็คือสูตรที่1นะครับแต่ว่าสูตรที่2นี่ก็มากขึ้นกันนะครับแต่นานๆมันจะหลุดนะครับในงวดนะครับผมที่ผ่านมานี่นะครับเนาะนะครับในงวดที่ผ่านมานี่นะครับในสูตรที่2นี่นะครับมันจะหลุดนะครับนี่นะครับมันจะหลุดในสูตรที่2นะครับ แต่สถิติของเขากะบ่เคยหลุดซ้ำนะครับเนาะสำหรับในงวดนี้นะครับเนาะ นะครับในงวดนี้สูตรที่1ได้ไปที่ตัวนี้2 3 4 5สูตรที่2ได้6 7 8นะครับ2 3 4 5เนาะนะครับ8บวก6เป็น4 4บวก4เป็น8 8บวก4เป็น2 3 4 5นะครับสำหรับสูตรที่2กับแสนบวกหมื่น5บวก0เป็น5บวก1เป็น6ได้6 7 8นะครับในสูตรที่1และ2นะครับสูตรที่1และ2เดี๋ยวเราว่างสูตรที่1และ2ก่อนนะครับ สูตรที่1และ2นะครับ1และ2ได้2 3 4 5นะครับ2 3 4 5สูตรที่1และ2ได้2 3นะครับ4แล้วก็5นะครับสูตรที่2ได้6 7 8 6 7 8ในเลขสูตรนี้มันบ่ชนนะครับถ้ามันบ่ชนเนี่ยปกติแล้วนะครับเราก็จะจับคู่กันนะถ้ามันบ่ชนจับคู่ถ้ามันชนหน่อยจับไปวิ่งนั่นเองนะครับเนาะแต่ก่อนนะครับมันก็จะเป็น step นี้นะครับ ต่อไปเราจะไปเบิ่งสูตรที่3และ4นะครับสูตรที่3และ4นะครับเนาะ3และ4นะครับเนาะก็เดินมาเท่ากันนะครับ สูตรที่3และ4นะครับ เดินแบบนี้นะครับเนาะนะครับ เดินมาหลายร้อยงวดแล้วนะครับร้อยกว่างวดแล้วนะครับเนาะนะครับแล้วก็งวดล่าสุดนี่ก็ไปที่ตัวนี้นะครับเนาะนี่นะครับจับคู่กันมานะครับ ก็คือ ตัวนี้นะครับเนาะ4นะครับมันออกเบิ้ลเนาะนะครับ8 6นะครับมาฝั่งเดียวกันนะครับแต่ตัวที่เขาจะบอกก็คือ4ตัวกลางนี่นะครับ4ตัวกลางนี่นะครับเนาะนะครับสำหรับในวันนี้ในตัวนี้นะครับ6 5 4 3นะครับสูตรที่3สูตรที่4เลย5 6 7 8นี่นะครับเนาะการประมวลผลก็แบบนี้เลย5บวก8ก็จะเป็น3 3บวก6เป็น9 9บวก4ครับเป็น3นะครับเนาะ3บวก3ก็จะเป็น6ลบ1เป็น5ลบ1เป็น4ลบ1เป็น3นะครับอันนี้ก็หมื่นพันร้อยนะครับ0บวก8ได้8 8บวก6เป็น4 4บวก1ก็เป็น5 6 7 8นับเพิ่มไปเนาะตัวนี้ลดตัวนี้เพิ่มนะครับก็จะได้6 5 4 5 6 7 8นะครับในสูตรที่3เลย4นะครับ6 5 4 3นะ6 5 4และ3สูตรที่4ได้หา6 7 8 5 6 7แล้วก็8นะครับ นี่นะครับเนาะต่อไป วางสูตรที่หานะครับเนาะ สูตรที่5สูตรที่หานี่ก็นะครับในงวดนี้นะครับก็จะได้เป็นตัวใดนะครับ สูตรที่หานี่ก็เดินยาวนะครับเนาะเดินยาว แต่ว่าก็มีเข่ามีหลุดนะครับเนาะก็มีหลุดนะครับแล้วก็มีเข้าเข้าแล้วก็หลุดแล้วก็เดินเข้ายาวเข้าต่อเนื่อง2 3งวด4งวด5งวดนะครับแล้วก็ในงวดที่ผ่านมาได้890นะเลข8ก็มานะครับงวดนี้นะครับเนาะ นะครับประมวลผลออกมาแล้วนะครับได้ไปที่ตัวนี้นะครับเนาะ3 4 5นะครับงวดนี้3 4 5นะครับ3 4 5เนาะนะครับในสูตรที่5นะครับ3 4 5 3 4แล้วก็5นะครับถ้าเป็นสูตรที่6นะครับสูตรที่6ก็คือตัวนี้เนาะสูตรที่6 7 8 0นะครับ780นะครับในวันนี้ได้ตัวเก่านะครับ780 780นะครับ7802สนองโอ้ย7802นะครับอันนี้ก็คือสูตรที่6นะครับก็1 2 3 4 5 6นะครับในเลขชุดนี้นะครับเนาะ ถ้าตัวที่ชนนะครับเนาะ ตัวนี้ไม่ชนตัวนี้ชน5กับ6นะครับ ตัวนี้ชน5กับ6 2ตัวนี้นะครับชน5กับ6ตัวนี้นะครับมี5นะครับตัวนี้3 4นะครับ5 3 4 5ชนสูตรที่1นะครับ ตัวนี้ก็ชนสูตรที่1ก็ตัดไปนะครับเนาะ ตัดสูตรนี้ไปก็ชนสูตรที่1แล้วนะครับอันนี้สูตรที่1แล้วตัวนี้นะครับ78นะครับ7802เนี่ย7802นะครับเนาะ7802ก็จะ มาชนตัวนี้นะครับ7กับ8นะครับเนาะตัวนี้2สูตรนี้ก็มาชนตัวนี้นะครับแล้วทีนี้นะครับถ้าตัวนี้นะครับมันมาชนตัวนี้ตัวนี้ชนตัวนี้แล้วนะครับตัวที่มันจับคู่กันก็คือตัวนี้นะครับตัวนี้ที่จับคู่กันมานะครับนะครับตัวคู่กันแต่เฮานะครับเนาะเฮาสีไปที่ตัวที่เฮาแต้มสีก่อนนะครับก็คือ4ตัวนี้นะครับ4ตัวนี้ นะครับ4ตัวนี้ งวดนี้ก็จะได้ไป4 5 6 7นะครับนับเรียงแต้มมาได้นะครับ4 5 6 7นะครับเนาะในสูตรที่เป็นตัวเด่นในตัวนี้นะครับ4 5 6 7ในตัวนี้มันมาดีนะครับเนาะมาทุกงวดนะครับตัวนี้นะครับ4 5 6 7ถ้าเฮาเสียมาเทียบใส่กันเลย4 5 6 7นะครับ4 5 6แล้วก็7นะครับ ตามที่จริงแล้วนะครับเลขตัวนี้ก็จะชนกันไปที่เลข7นะครับชนกันไปที่เลข7นะครับเอาเฮาสีมาแต้มสีนะครับตัวนี้เนาะตัวใดที่มี4 5 6 7นะครับ4 5 6 7อยู่ในวงสีแดงนี่เราก็จะแต้มสีนะครับ4 5 6 7นะครับเราจะไปที่4 5 6 7นะครับ38นะครับไม่มีนะครับ4 5 6 7มี4มี7นะครับ4มี7นะครับเนาะแล้วก็92ไม่มี9ไม่มี2นะครับเนาะ ไม่มี9ไม่มี2นะครับแล้วก็ต่อมานะครับ02ไม่มี0ไม่มี2นะครับ3 4 5 6 4 5 6 7 4 5 6 7มี4 4 5 6 7นะครับ มี5มี7 4 5 6 7นะครับ4 5 6 7 0 4มี4นะครับ68มี6 4 5 4 5 6 7มี6 7 7มี7นะครับนะครับ08ไม่มี0ไม่มี8 17มี7 62มี6นะครับ นี่นะครับเนาะก็จะติดไปที่ตัว62นี่นะครับเนาะนะครับแล้วก็เลขตัวนี้นะครับเนาะตัวที่เขาวงสีแดงทั้งหมดนี่ก็จะมาแต้มสีในเลขเด็ด4ตัวนี้นะครับก็คือ4ตัวนี้เนาะได้ออกมาเป็นที่1 2 3 4 5 6 7 8 9 10นะครับ10คู่เนาะ1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 10คู่นะครับนะครับผมในแต้มสีนี้เป็น10คู่นะครับ10คู่10คู่นะครับ10คู่ นะครับแล้ววันที่นี่นะครับเลขตัวที่ชนนะครับตัวที่ชนเยอะนะครับอยู่ในนี้เนาะทั้งหมดนี้นะครับตัวไหนชนบ้างนะครับเนาะนะครับถ้าเป็น5มี1มี2มี3 5มี3นะครับ6มี1มี2นะครับแล้วก็มี3นะครับมี6มี3นะครับ6มี3 6มี3นะครับ6มี3นะครับ5ก็มี3นะครับ5ก็มี3 5 5 5นะครับ5มี1 1 2 3 4 5มี4นะครับ1 2 3 4 5มี4นะครับ5มี4นะครับ3นะครับ3 2 2มี2นะครับ3 3ก็มี3นะครับ1 2 3 4มี1 2 3 4ก็มี3นะครับ7 7มี1 2 3 8ก็มี1 2 3 0มีตัวเดียวนะครับ2ก็มี2ตัวเพราะฉะนั้นนะครับเลขตัวที่ชนเยอะนะครับ ก็จะมี5นะครับเนาะ นะครับ6ก็จะมี1 2แล้วก็3 6 1 2 3นะครับเนาะตัวที่เด่นที่สุดก็1นะครับ5นะครับ5นะครับ5นะครับเนาะเพราะฉะนั้นนะครับเนาะในรอบนี้นะครับเราก็จะให้วิ่งไปที่เลข5 วิ่ง5นะครับ บนล่างนะครับเนาะนะครับเพราะว่าเลข5ชนถึง4ตัวนะครับ5 5 5นะครับแล้วก็5มีอยู่4ตัวนะครับ นี่ครับเนาะแล้วบานที่นี่5นะครับ5ตัวไหนนะครับที่มีอยู่ในนี้บ้างนะครับเนาะที่มีจับคู่เนี่ยครับเนาะก็จะมี5665 5775 5885นะครับอยู่ในนี้นะครับ5665ไม่มีนะครับเนาะ5665ไม่มี นะครับ5775นะครับก็จะไปติดที่5775นะครับ5775นะครับคู่ที่1นะครับ57นะครับแล้วก็75นะครับ แล้วก็5885 5885ไม่มีนะครับอยู่ในนี้ไม่มีเพราะฉะนั้นนะครับเลขก็จะเด่นไปที่ชุดเดียวคู่เดียวก็คือ5775นะครับเนาะ5775เพราะว่าทั้งหลักสิบหลักหน่วยมาได้หมดเลยตัวนี้นะครับไม่ติดนะครับเนาะไม่ติด5775นะครับเพราะฉะนั้นในรอบนี้นะครับเนาะก็จะไปที่5775ชุดเดียวนะครับตัวที่เด่นที่สุดนะครับ วิ่ง5เนาะวิ่ง5นะครับในงวดนี้นะครับ นี่นะครับเนาะนะครับ แล้วก็อีกตัวหนึ่งนะครับตัวหนึ่งตัวที่สำคัญเลย นะครับอีกตัวหนึ่งตัวที่สำคัญก็คือตัวนี้ตัวที่มันตรงเลขไทยนะครับ ก็คือ6226นะครับ6262มาแล้วนะครับ มันตรงเลขไทยนะครับตรงเลขไทยแล้วมันก็ยังไม่ออกมันออกเฉพาะ66นะครับ62มันยังไม่มานะครับ มันมา62ตัวนะครับเพราะฉะนั้นตรงเลขไทยมันมักจะออกเหมือนเลขไทยนะครับ เพราะฉะนั้นนะครับตัวนี้เราก็จะให้เป็นตัวเด่นอีกชุดหนึ่งเพราะว่ามันชอบออกเหมือนเลขไทยนั่นเองนะครับ เอา4คู่เด่นนะครับ7557 6226ในงวดนี้ก็วิ่งไปที่เลข5นะครับ วิ่ง5นะครับ เอานะครับผมสำหรับในคลิปนี้เซียวเพียงสำนีนะครับเนาะสรุปมาเป็นที่เรียบร้อยนะครับสำหรับลาวพัฒนาของเรานะครับในรอบของเมื่ออื่นนะครับเมื่ออื่นเนี่ยวันที่23นะครับเมื่ออื่นวันที่23เนาะนะครับเพราะว่าเมื่อนี้วันที่22เมื่ออื่น23นะครับ ผมเอาสำหรับในคลิปนี้เซียวเพียงสำนีล่างเพื่อนไปเลยนะครับ7557นะครับ6226นะครับแล้วก็คู่ที่เป็นคู่เด่นนะครับทั้งหมดนี้นะครับตามที่เลยนะครับตามสเต็ปทั้งหมดนี้26คู่นะครับวงสีแดง19คู่นะครับแล้วก็ตัวที่เด่น10คู่นะครับตัวที่เด่น10คู่นะครับแล้วก็เด่นที่สุดมีอยู่4คู่ให้ไป4คู่7557แล้วก็6226นะครับตัวที่เด่นนะครับเนาะ นะครับ เอานะครับผมสำหรับในคลิปนี้แอดเสียวไว้เพียงสำเนียงที่ลาเพื่อนๆไปเลยนะครับเนาะนี่คือคู่เด่นที่สุดก็คือตัวนี้นะครับเนาะ7557วิ่ง5นะครับผม นี่นะครับ ทั้งหมดก็จะเป็นแบบนี้เนาะนะครับ ทั้งหมดจะเป็นแบบนี้นะครับ เฉพาะในกรอบสี่เหลี่ยมนี้เท่านั้นนะครับเนาะตัวนี้ไม่เกี่ยวแล้วนะครับไม่เกี่ยวแล้วตัวนี้นะครับ เฉพาะในกรอบสี่เหลี่ยมแล้วก็ตัวที่แต้มสีวงสีแดงนะครับ แล้วก็ ตัวเด่นข้างล่างนะครับเนาะเอานะครับผมสำหรับในคลิปนี้เจียวเพียงสำเนียงล่ามเพื่อนไปเลย สวัสดีครับ